สวัสดีครับผม มื้อนี้ที่ได้มาหารังมดแดงครับ นี่มาหามดแดง มาหากระต้นขนุนครับ โอ้ บ่มี โอ้ มีแต่หน่วยขนุนครับ นี่เป็นแผงหน่วยใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ ดกขนาดครับนี่ขนุน แต่ว่ากิ่งเขายังอยู่ได้เนาะ โอ้ แต่รังมดแดงบ่มีครับนี่ ได้มาหาอยู่กับต้นมะม่วงครับ โอ้ หน่วยมะม่วงก็มีแต่ดกๆ เลยครับนี่ โอ้ หน่วยใหญ่ๆ ครับนี่ มีเนาะรังนี่เนาะ โอ้ มีอยู่รังหนึ่งครับ รังน้อยๆ รังมดแดง โอ้ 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 เด็ดเอาเลยครับนี่ แนวตัดก็บ่มี อุ้ย อุ้ย กัดเต็มมือเลยครับ อู้ ใส่หม้อครับ โอ้โห มดแดงก็มีหลายอยู่ครับนี่ แช่น้ำให้เขาสลบครับ เมนูเฮ็ดกินมื้อนี้ เมนูไหนมาชมนำกันครับ นี่ เมนูใส่มดแดงนี่ครับ โอ้ นี่ปลาช่อนครับ ปลาช่อนนา โอ้ ตัวละโล 2 ขีดครับนี่ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นไปหว่านแหมาเนาะนี่ครับ เลยซื้อเพิ่นโล 2 ขีด ซื้อมา 120 บาทครับนี่ มาเฮ็ดต้มยำกินครับ ปลาช่อนนาครับ โอ้ นี่ครับ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับผม โอ้ ใหญ่กว่าแขนอีกครับ อ๋อ ปลาช่อนนาครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับผม อุ้ย จวดจวด
บางมะกอก
โอ้ ใหญ่ขนาด มา จะได้มาตั้งน้ำ หม้อน้ำครับ นี่ใส่เกลือลงไปสักหน่อยพอดับคาว ปลาช่อนตัวใหญ่ครับนี่ ใส่เกลือไปส่ำนี้พอดี รอให้น้ำเขาเดือดครับ น้ำกำลังเดือดพอดี มาใส่เครื่องต้มยำปลาช่อนลงไป ก็บ่มีอะไรมากมาย ตามบ้านเฮา หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ครับ รากผักชีจีนครับนี่ ใส่ไปดับน้ำครับนี่ ดับกลิ่นคาวเนาะ หัวหอมแดง หัวกระเทียมนี่ครับนี่ ต้มให้เขาเดือดอีกสักรอบ เครื่องสมุนไพรจะได้ทั่วหม้อทั่วน้ำครับ จะได้กลิ่นหอมๆ สมุนไพร เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮานี่ เฮ็ดบ้านไหนก็แซ่บทุกบ้านนะครับผม มา น้ำกำลังเดือดพอดี ได้กลิ่นหอมของสมุนไพร มาใส่ตามด้วยปลาช่อนปลาค้อนานี่ครับ นี่ก็จิของแซ่บก็จิขึ้นก็หัวปลาช่อนนี่เนาะ นี่พุงปลาช่อนใหญ่ๆ เลยครับ นี่ก็ชิ้นปลาช่อนนี่ ปะ กินแซ่บทุกตอนเลยครับ ใส่ไปหมดเลย ต้มยำปลาช่อนใหญ่ บ่ต้องคนครับนี่ เดี๋ยวคนไปเขาจิคาว เอาไว้เขาเดือดคักๆ อีกครับนี่ จนเนื้อปลาช่อนปลาค้อเฮานี่สุกพอดีครับนี่ มา แซ่บนัวแซ่บนัวเด้อ ต้มปลาช่อนใหญ่นี่ครับ น้ำกำลังเดือดพอดี มาปรุงรสชาติ เครื่องปรุง ผงนัว ใส่ลงไปเลย ขยายลิ้น แซ่บนัวแซ่บนัว ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความเค็ม นี่ใส่พอดีพอดี เพราะหม้อใหญ่ปลาใหญ่ครับนี่ จวดจวด ป้า คุณครับ กำลังเดือดฮ้อนพัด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  ปลากำลังเริ่มสุกพอดีครับนี่ แล้วให้เขาเดือดแห้งๆ ร้อนๆ อีก ใช้เวลาสักหน่อยครับ จะได้กินแซ่บๆ มาตามลงไปด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกเรานี่ครับ นี่เพิ่มความแซ่บความนัว เดือดกำลังพอดี นี่ ตามด้วยพริกเม็ดสุกครับ โอ้ เพราะว่าปลาใหญ่เนาะครับ ปลาค้อปลาช่อนใหญ่เนาะ ต้องใส่พริกเยอะๆ มันจะได้มีความเผ็ดซึมเข้า กินแล้วจะได้เผ็ดจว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 ด มื้อนี้แซ่บนัว ตามไปด้วยมดแดงครับนี่ มดแดงเพิ่มความเปรี้ยว โอ้ย ใส่ลงไปเลย ต้องแช่น้ำไว้ครับ คันบ่แช่น้ำไว้นี่ เขาจิฟื้นขึ้นมาแล้วเขาจิกัดทั่วบ้านครับนี่ แช่น้ำไว้อย่างนี้ เขาจะได้สลบ เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มายุบใส่ยุบใส่นี่ครับนี่ ป้า ความเปรี้ยวจากมดแดงครับ โอ้โห ต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดง แซ่บจวดๆ เด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่ อาหารอีสานบ้านนาเฮาครับ มา เดี๋ยวมดแดงจะเปรี้ยวบ่พอ มาตามเติมเต็มไปด้วยยอดมะขามอ่อนสักยุบมือหนึ่ง นี่ความเปรี้ยวจะได้ผสมผสานกันครับ นี่สองรสชาติความเปรี้ยว แซ่บนัวกินเข้ากันแซ่บดีมากครับนี่ มดแดงกับยอดมะขามอ่อนนี่ จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดครับ มาครับผม มากินมาชิมรสชาติว่าแซ่บนัวพอดีหรือยังครับ โอ้โห ฮ้อนๆ ใหม่ๆ เลยครับ โอ้ ฮ้อนๆ จวดๆ รสชาติแซ่บกำลังพอดี นัวๆ เลยครับ มาตามขั้นตอนปิดท้าย ใส่ต้นหอมใบผักชีจีนลงไป กลิ่นหอม ได้กลิ่นหอมขึ้นมา คนให้เข้ากัน ปิดไฟครับที่นี่ เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ต้มปลาช่อนใหญ่ ใส่มดแดง เครื่องต้ม เครื่องปรุง ผักสวนครัว สมุนไพรธรรมชาติเฮาครับ จวดๆ เลยครับ แซ่บนัวนำกันครับผม มาครับผม กำลังร้อนๆ ใหม่ๆ เลย โอ้โห สุดยอด แซ่บนัว หัวปลาช่อน ตับปลาช่อน โอ้โห นี่ก็พุงปลาช่อนครับนี่ ของแซ่บของนัวขนาด โรยหน้าด้วยใบอีตู่ครับ นี่ เพิ่มกลิ่นหอมลงไป แซ่บนำกันเด้อครับ กับข้าวมื้อนี้ จวดจวด